สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิว บ๊ะจ่างแปลง จริงๆแล้วบ๊ะจ่างนี่นะคะ เขาใช้ใบไผ่ห่อนะคะ แล้วก็เคยไปดูเขาทำอยู่เหมือนกัน นั่งดูเขาอยู่ประมาณ เขาห่อไปประมาณ 15 ลูก แล้วเราก็พยายามห่อกับเขาบ้าง ทีนี้มันก็ไม่เป็นผลสำเร็จ ทีนี้แม่เป็นคนชอบทำนะคะ อันนี้เริ่มจากการที่มีถั่วลิสงแม่ก็เลยทำห่อบ๊ะจ่าง แต่ทีนี้เราห่อไม่เป็นเราก็ห่อแบบข้าวต้มมัด เมื่อมีถั่วลิสงเราก็เลยได้กินบ๊ะจ่าง อันนี้เครื่องมันก็จะมีกุนเชียง มีแปะก๊วย มีถั่วลิสง มีกุ้งแห้ง มีหมูเค็ม มีไข่เค็มแดง อันนี้ขาดเผือกนะคะ เผือกกวน วิธีทำมันก็คือ เราทำหมูเค็มก่อน เอาหม้อตั้ง ใส่น้ำมันกระเทียมพริกไทยรากผักชีใส่หมูลงไปแล้วก็คนๆๆตักหมูออก ตักหมูออกเสร็จปุ๊บเติมน้ำแล้วเราข้าวเหนียวดิบเนี่ยค่ะ ลงไปคนๆๆๆพอข้าวเหนียวสุกนะคะ เราก็ วางข้าวเหนียวบนใบตอง แล้วก็ใส่เครื่องทั้งหมดที่มี แล้วทีนี้ใครมีฝีมือห่อแบบบ๊ะจ่างใช้ใบไผ่ห่อ ก็ลงมือได้ แต่เราห่อแบบข้าวต้มมัด แล้วเราก็จะได้มาอย่างนี้ ก็รสชาติ ก็อร่อยดีนะคะอ๋อลืมอีกอย่างหนึ่งเห็ดหอม สวัสดีค่ะ